สวัสดีค่ะมาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับฝนคือเก่าค่ะ มื้อนี้ฝนสิพาพี่พาน้องมากินนี่พี่น้องบักกอกดองพี่น้องบักกอกดองของชดาพาพี่น้องนี่ กับพริกเกลืออันนี้พริก ไอ้เกลือแก้วเพิ่นนี่เพิ่นสิแถมมาพี่น้องฝนสั่งมา2ถุงนี่พี่น้องอู้ได้หลายคักนี่ เห็นปะ2ถุงได้หลายคักของชดาพาพี่น้อง พริกเกลือมันก็จะแถมมาใน แพ็กเกจของเพิ่นนำเลย ถุงหนึ่งก็จะแถมมา พริกเกลือซองถุงไอ้ ซองหน่อยหนึ่งพี่น้อง แถมมาย่างละถุงนี่ ซื้อบักกอกถุงหนึ่งก็จะแถมพริกเกลือถุงเล็กนี่ใส่มาน้ำพี่น้อง นี่ แต่ว่า ฝนสั่งมาเพิ่มอีก 2-3 ถุงพี่น้องเพราะว่าพริกเกลือมันแสบก็เลยอยากลองกินเบิ่งเขากินอยู่ใน YouTube กับเพิ่นว่าแสบแห้งพี่น้องก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาลองเองเลย นี่พริกเกลือฝนก็จะเทลงมาฉีกลงมา2ซองพี่น้อง แกะมา2ซองอันนี้ก็จะเป็นบักกอกดอง สี่รสบอกเพิ่นว่า แต่เพิ่นว่าแสบแห้งพี่น้องมาบัดนี้มากินน้ำกันเด้อมาผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฝนน้ำเด้อค่ะ มาพี่น้องมื้อนี้ก็มาซิมเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องนี่ บักกอกดองของชดาภาพี่น้องเพิ่นคือว่าแซ่บแท้ นี่ อันนี้ แบบล้องพริกเกลือเพิ่นเองเลยเด้พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดพริกอื่นเสริมเลย พี่น้อง ตุ๋ยมันคักๆเลยนี่พริกเกลือเกี้ยว มาพี่น้องซิมพร้อมๆกับฝนเด้อแซ่บปานใดเนาะ อมเปรี้ยวอมหวานพี่น้อง ต้มพริกเกลือเจ้าเพิ่น แซ่บอยู่แซ่บของเพิ่นหวานพี่น้อง ข้างในจะบ่มีเม็ดเลยพี่น้อง แซ่บแฮง ปอกเปลือกมันเรียบร้อย แก้วกับแถมมา อย่างละซองคันผู้ใดสิสั่งเพิ่มก็สั่งได้พี่น้อง แซ่บแฮง กรอบ สองห่อเนาะ ได้หลายแห้งพี่น้อง เทไหมเต็มถาดเลย เทมาหลายค่ะ เทเพื่อพี่เพื่อน้อง จับจานมาก่อน เกลือแก้วนี่ต้องใส่หลายๆเลยพี่น้อง จึงสีแซ่บ บ่แพงได้หลายน้ำแซ่บคัก กินง่าย รสชาติกับบ่ได้ว่า สมคัก ขันสมหลายมันก็สิกินยากเพราะว่าเพิ่นสิออก อมเปรี้ยวอมหวาน อมเปรี้ยวนิดๆที่ก็หวาน หวานน้ำ กินกับพริกเกลือเพิ่นนี่เข้ากันพอดีพี่น้อง แซ่บ ของชดาพาเด้อพี่น้อง บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นด้วยคันผู้ใดอยากก็ได้ อันนี้ผมก็เห็นเพิ่นกินอยู่แน่น ผู้ใดก็กินมื้อน่ะ กินแซ่บแบบนัวๆก็กิน แล้วกับไผก่อน อีกผู้นึงไหม จำชื่อเพิ่นบ่ได้เห็นเพิ่นกินอยู่ใน YouTube นี่แหละพี่น้อง คำนัว น้องก็ จำหน้าเพิ่นได้อยู่เจ้า ช่องหยังก่อนเนาะ ช่องกินแซ่บแบบน้อยๆก็ตำมี่ ตำมี่เพิ่นก็กินเพิ่นก็แซ่บพี่น้อง ก็เลย <coughs> ลองสั่งมากิน แซ่บแฮง พริกเกลือก็พอดีกันเลย พี่น้อง ใส่คักๆเลย ใส่หน่อยมันบ่แซ่บ ฝนหยานมาไหนพริกเกลือบ่พอฝนก็เลยสั่งเพิ่มมาอีก3 ซองพี่น้อง สุดยอด เพิ่นที่ได้แซ่บมากพี่น้อง ปกติเขากินบักกวาก เขาเอิ้นบักกวากน้ำแบบพี่น้อง เนาะขออนุญาตกินน้ำนะพี่น้อง ปกติค่ะ เขาเห็นบักกวากดองมันบักกวากทั่วไปเห็นปะ ที่เขาขายตามตลาดพี่น้อง มันจะมีเม็ดข้างในนำเดียว แต่ว่าอันเนี้ยมันสามารถกินได้ ข้างในก็กินได้เลยไหมพี่น้องบ่มีเม็ดไหม เหมือนเดี๋ยวผมสิกันให้เบิ่งนะ กินได้ทั้งลูกเลย มา หน่อยก็ใหญ่อยู่เด้ แต่บ่มีเม็ด กินได้ กินได้หมดเลย นี่ก็เข้ากันค่ะ แซ่บ เมนูแกงหวานเลยพี่น้อง พาพี่พาน้องจะแซ่บกันพี่น้อง แซ่บไม่เหลือ แซ่บคือเพิ่นว่าเลย แล้วก็ ตุ๋ยคำใหญ่อยู่กับเพชรนิดนึงอยู่พี่น้อง พริกเกลือมันแถมมา แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็พามา นี่ละแซ่บๆแบบนี้พี่น้อง ของนั่นนี่ก็สิกินหลายบ่ได้ดอกแต่ว่า เทมาหลาย เทมาให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องนี่ละ2ห่อได้หลายคักอีหลีพี่น้อง เพิ่นก็กินไปหลายหน่วยเติมเมื่อกี้นี่ นี่พาพี่พาน้องมากินนี่ล่ะคันกินเบิดนี้ก็จะสิบางไหนเนาะพี่น้องหลายคัก ค่ะมื้อนี้กะ ขอบคุณเด้อค่ะที่เขามาเบิ่งนี่ล่ะพา มากินบักกอกดองของชฎาภาพี่น้องแซ่บ สมเพิ่นว่าอีหลีอยู่ คันผู้ใด สิลองสั่งมากินเบิ่งก็สั่งเด้อพี่น้องของชฎาภาเด้อเพจของชฎาภาลองกดเข้าไปเบิ่งพี่น้อง แซ่บอีหลีผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ฝนนำเด้อค่ะกดติดตามให้ฝนนำเนี่ย แล้วมื้อนี้ก็มาแซ่บๆนี่ล่ะเมนูแก้ง่วงพี่น้องแซ่บ บักกอกดองของชฎาภา ค่ะมื้อนี้ฝนก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสิพามากินแนวแซ่บๆคือเก่าละพี่น้องคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ